ไปที่ปทุมธานีครับมีเหตุการณ์ที่ทำเอาพี่ๆไรเดอร์นะครับต้องวิ่งหนีตายกันเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเอาเหล็กขูดชาร์ปครับมาวิ่งไล่ฟันนะครับและที่สำคัญคดีเนี่ยเป็นเดือนแล้วไม่มีความคืบหน้าเลยครับ ดูภาพวงจรปิดนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนว่า บรรยากาศที่ด้านหน้าตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอลำลูกกาครับที่ปทุมธานีมีคนที่ใส่เสื้อสีขาวเป็นคนก่อเหตุ
อืม
ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ มายังจุดที่พี่ๆไรเดอร์เขานั่งรวมตัวกันอยู่เพื่อที่จะรอรับอาหารไปส่งให้กับลูกค้า วิ่งเข้าไปแล้วก็เอาเหล็กขูดชาร์ปครับไปแทงนายณัฐวุฒิ หนึ่งในไรเดอร์นะฮะโดนแทงเข้าที่หน้าอกบาดเจ็บสาหัส หนักถึงขั้นแผลเนี่ยปอดทะลุเลยนะฮะ
โอ้โฮ
จากนั้นเหตุการณ์ก็ชุลมุนชุลเกอย่างที่เห็นกันจนต้องวิ่งไล่จับกันวุ่นวายแล้วคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีไปได้ครับ
อืม
ไอ้จังหวะที่มันวิ่งหนีเนี่ยมันวิ่งไปชนมอเตอร์ไซค์ของพี่ๆไรเดอร์ที่เขาจอดเรียงกันด้วย
ครับ
ล้มระเนระนาดเลยนะครับปรากฏว่าสุดท้ายจับไม่ทันครับ หนีไปก่อน ที่เหลือก็เลยต้องวิ่งไปช่วยเหลือพี่ณัฐวุฒิที่นอนเจ็บอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คดีมันก็เงียบหายไปเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ 27 มิถุนายน คือเกือบเดือนแล้วตอนนี้ยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้
ใช่ครับ เวลาผ่านไปจะร่วมเดือนแบบนี้นะครับกลัวว่าคดีจะไม่คืบผู้เสียหายก็เลยไปร้องกับทางผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดคุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับและเจ้าตัวบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนั่งรอรับงานอยู่หน้าตลาดนะจู่ๆครับมีวัยรุ่น2คนคาดว่าเป็นผัวเมียกันแหละขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วชี้หน้าด่าพวกเขาเลยด่าว่าอะไรบอกว่าไปมองหน้าเขาทำไมมีปัญหาหรือเปล่าตัวเขาอยู่ในหมู่บ้านนี้อยากมีปัญหาใช่ไหมเหมือนมาหาเรื่องอะครับ
ครับ
จากนั้นผัวเมียคู่ดังกล่าวเนี่ยไปพาเพื่อนมาอีก 3-4 คนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมาใช้เหล็กขูดชาร์ปครับ วิ่งเข้ามาแล้วแทงที่หน้าอกของพวกเขาทันทีครับไม่ทันตั้งตัวครับอย่างที่บอก แผลหนักก็คือปอดเกือบทะลุใช่ไหมฮะแล้วก็ไล่แทงคนอื่นๆอีกแล้วก็หลบหนีไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับแจ้งตำรวจสภ.ลำลูกกาแต่ว่า งงว่าทำไมยังจับคนร้ายไม่ได้ ตัวเองก็มีหลักฐานวงจรปิดก็เป็นหลักฐานช่วยกันหาข้อมูลก็แล้วนี่นะฮะ ตามความคืบหน้าทางคดีได้คำตอบว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอต้องรอใบรับรองแพทย์ ทั้งที่เห็นว่ารู้ชื่อรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว คนเจ็บเขางงไงฮะทำไมถึงไม่ลากคอมาดำเนินคดีอีกลองฟังครับ
ก่อนแล้วก็ไล่แทงคนอื่น
คืออาจจะเราอาจจะใกล้สุด
ใช่ค่ะ
ยืนยันได้ไหมครับว่าเราไม่เคยมีปัญหากับใครในพื้นที่ตรงนั้นเลย
อันนี้ผมยืนยันได้ 100%
แล้วตัวเขาเองเราก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักมันไม่คืบหน้าทางบ้านก็ต้องไปโทรเร่งเองตามเรื่องให้เองคือเราไม่รู้จักกันก็ไม่น่ามา ไล่แทงกันอย่างนี้เลยนะก็อยากให้ปรับตัวใหม่ ครับ
มีรายงานล่าสุดนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะฮะตัวคนก่อเหตุมาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้าชื่อว่าธนรัตน์นะฮะอายุ 23 ปีเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.ลำลูกกาแล้วเจ้าตัวยอมรับว่าก่อเหตุจริงๆแล้วก็เป็นฝ่ายที่ไปหาเรื่องเขาก่อนวันเกิดเหตุตัวเขากับแฟนสาวเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากันแล้วก็มาผ่านตรงจุดเกิดเหตุแต่ว่าถูกคู่กรณีพยายามจะเข้ามาทำร้ายก่อนจึงรีบขี่หนี แต่ไม่ใช่ว่าหนีแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านนะฮะหนีเพื่อกลับไปเอาแท่งเหล็กที่ห้อง
อืม
แล้วก็มากับเพื่อนอีก2คนย้อนกลับมาตรงจุดเกิดเหตุหลังจากนั้นเขาบอกว่าฝั่งคู่กรณีก็น่าจะหมายถึงพี่ๆไรเดอร์
ครับ
เข้ามาหาเรื่องเขาก่อนแล้วก็มีอาวุธด้วยเขาก็เลยตัดสินใจเอาเหล็กขูดชาร์ปเนี่ยแหละครับแทงสวนกลับไป แต่แทงไปแค่คนเดียวนะไม่ได้วิ่งไล่แทงตามที่เป็นข่าว
อืม
เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยก็มาช่วยกันห้ามไม่ได้มาร่วมก่อเหตุครับ
ใช่ครับ ไม่จงใจครับพี่แทงมั่วแทงมั่ว อ๋ออยากจะฝากขอโทษครอบครัวไหม ขอโทษครับผมต้องขอโทษด้วยครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะครับก่อนจะปล่อยตัวไปเนื่องจากว่าไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีเดินทางมามอบตัวเองก็เดี๋ยวมาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายต่อครับ
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store